ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ วันพฤหัสที่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนา ของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธนะพี่น้องเมื่อคืนนี้นะพี่น้องวันพุธที่สิบสี่พฤษภาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก เก้าหกเจ็ด เก้าแปดห้า ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมา <coughs> เข้าเต็มๆเลยพี่น้อง นะครับ วันพุธที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งลูดห้ากับเจ็ดพี่น้อง หากะมาเจ็ดกะมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่มีแปด นะครับ พอประเด็นห้าสี่เจ็ดสี่ ครับออกเจ็ดเก้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ล่างตรงๆ ครับส่วนเลขวิ่งหากะมาเนาะพี่น้องเนาะ สายวิ่งสายหลุดได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ อ่ะมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้องอาจารย์เพิ่นก็เลขออกแล้วส่งมาให้เลย นะครับ พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันศุกร์ที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง ครับบนล่างวิ่งรูด ครับเก้ากับสี่นะครับ ครับชุดวินนี่พี่น้อง ห้าหก แปด สามนะครับ ครับชุดวินนะครับ ครับส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ สี่ห้า สี่หก ครับหาชุดหาหางพี่น้อง ครับส่วน ตัวเน้นเนาะพี่น้อง เก้าสี่ เก้าหก สี่หกนะครับ ครับมาเบิ่งเลขสามตัวน้ำเด้อพี่น้อง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า หกนะครับ ครับชัดเจน ครับแต่ว่ากัคันบ่มัก ก็จับเบิ่งนะพี่น้องเด้อก็สิมีเก้าห้าเก้าหกจับแล้ว เก้าแปด เก้าสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลักสี่กับสี่แปด สี่ห้าจับแล้วสี่หกจับแล้วเหลือสี่แปดสี่สามแค่นั้นนะครับ เอาพอเตรียมมาแชร์เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ พอเพิ่นส่งมาให้ ครับ ครับพ่อเซียนเพ็งนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาสิบหกพฤษภาคมหกแปด บนล่าง วิ่งเก้ากับสี่ชุดวิ่งห้าหกแปดสามนะพี่น้องจับคู่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกสี่ห้าสี่หก ครับเลขสามตัวก็ตามนี่แหละพี่น้องชัดเจน ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม